รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.ธัญบุรีลงนามความร่วมมือกับสพฐ.และมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะ พัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านอาหารและโภชนาการ S.M.A.R.T.S Model School
นายอัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมมือการดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านอาหารและโภชนาการ ในโรงเรียน Smart Model School ภายใต้โครงการอายิโนะโมะโต๊ะ โภชนาการเพื่อเด็กไทย ก้าวไกลสร้างชาติ ระหว่าง 4 หน่วยงานได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะ สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ศักดิ์นรินทร์ ภูมิรัตน์ ประธานกรรมการมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะ รองศาสตราจารย์ ดร.ชลัญ ศานติวรางคณา ผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล และผู้ช่วยศาสตราจารย์อิทธิพล โพพันธ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมลงนาม โดยการดำเนินงานโครงการนี้มีระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2566 ถึงปีการศึกษา 2570 มีงบประมาณทั้งสิ้น 15 ล้านบาท เพื่อพัฒนาและยกระดับบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถด้านอาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียนมุ่งไปสู่การมีระบบการจัดการด้านอาหาร โภชนาการ และสุขภาพของนักศึกษาสู่มาตรฐานระดับสากลอย่างมั่นคงและยั่งยืน อันจะนำมาซึ่งสุขภาพและโภชนาการที่ดีให้กับนักเรียนไทยอย่างมีระบบ ส่งผลให้โรงเรียนในโครงการกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดทำโครงการด้านโภชนาการและสุขภาพ พร้อมทั้งมีความสามารถที่จะเผยแพร่และขยายผลกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ไปยังโรงเรียนใกล้เคียง ในเครือข่ายและเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้เด็กนักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดียิ่งขึ้น ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน